เดี๋ยวพาไปชมคันบนรถก่อนนะคะ จะมีหัวพ่นเปล่าหนึ่งหัว แล้วก็เป็นตัวพันลิตรลากพ่วง พี ที โอ ปั่นค่ะ เป็นถัง ห้าร้อย ลิตรนะคะ คันนี้อยู่คิชกูฏค่ะ สีแดงทั้งคันเลยค่ะ เป็นพัดลมกลางปั๊มนิ้วสองค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ อันนี้หัวก็คือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ ลูกค้าน่าจะซื้อไปสอง สองปีแล้ว อยากเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ค่ะ จะได้ทรงเหลี่ยมแบบนี้ค่ะลูกค้า โอเค อีกคันหนึ่งก็จะเป็นตัวลากพ่วง คันนี้จะใส่ถังพันลิตรได้สองใบ แล้วก็มีถาดวางยืนสำหรับยืนด้านหลังอีกนะคะ ใส่ตัวพ่นยาอีกได้ คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ใส่ถังพันลิตรได้สองใบ แล้วก็มีที่ว่างสำหรับวางปั๊มวางเครื่องได้อีกหนึ่งตัว นี่ใส่ปั๊มทดรอบเรียบร้อย มีย้อยปั่นแถมไปให้นะคะ ยางจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าใส่ยางใหม่จะเพิ่มมา สามพัน บาทนะคะ อืม ใส่แผ่นลาย ลูกค้าสั่งไปลากลัง ทุเรียนลังมะม่วงเงี้ยลากได้ใช้ได้ค่ะ ต่อไปเป็นเทรลเลอร์ค่ะลูกค้า เทรลเลอร์คันม่วง เดี๋ยวสักครู่นะคะ พอดีรถมา คันนี้ก็ไปจันทบุรีเหมือนกันค่ะ จะเป็นจันทบุรีออกไปสามคันวันนี้นะคะ ต่อไปมันจะไปสุราษฎร์ต่อ สุราษฎร์จะเป็นเครื่องบินซินยังไม่ได้ประกอบเลย อยู่ฝั่งนู้น เทรลเลอร์สวยมาก สีม่วง อันนี้เป็นยางใหม่ค่ะ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวไปดูตัว ห้าร้อย ลิตรใกล้ๆกัน ห้าหมื่นห้าพัน น่ารักมาก ปั๊มนิ้วสอง พัดลมกลาง รถไถเล็กลากได้ค่ะ สิบแปด แรงขึ้นไปค่ะลูกค้า ปากพ่นด้านหลังหมุนปรับได้รอบทิศทางนะคะ แล้วก็เปิดปิดซ้ายขวาแยกน้ำได้ ต่อสายพ่นมือได้สองสาย ต้องการประหยัดยาเปิดน้ำกลับเข้าถังที่ตัวแคปซูลด้านหน้าค่ะ อันนี้เบอร์โทรสำหรับสั่งเทรลเลอร์นะคะ
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ครับ
เออ ถัง ถังขัด เราต้องพ่นสีขาวก่อน พ่นแล้วก็ลองดูว่ามันต้องขัดตรงไหนใช่
ต้นละได้
คันนู้นสองหมื่นเจ็ด คันนี้ คันนี้เท่าไหร่นะพี่ต้อม
ไม่แน่ใจ
ประมาณ สามหมื่นกว่าเนาะ
จับ อันไหน ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่พี่ บวกแหนบอีกหมื่นสอง กล่องบันไดอีก
มันจะเริ่ม เริ่มต้นสามหมื่นเจ็ดเนาะ
แต่ตัวนี้มันมีแหนบ
อืม
แต่ไม่ใช่แหนบโบกี้แหนบธรรมดา
ตัวนี้จะเป็นแหนบธรรมดา เออ ถ่ายตรงไหนดี มองเห็นไหมคะ
อย่าลืมเอาเล่แปะนะ
อืม ช่วงล่าง มีรถลาก อ่า ลากฟางมีค่ะ ลากแมคโครมี ลากรถไถมี แล้วก็ลากรถเกี่ยวก็มีค่ะ อุ๊ย คนดูในช่อง YouTube เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดู สักครู่นะคะ มองเห็นไหมเนี่ย ห้าสิบห้า คนแล้ว ฝากนะคะ ช่อง YouTube มิ้นจะไลฟ์ทุกวันจันทร์อังคารพุธค่ะ แต่ถ้าใน Facebook จะ ไม่รู้วันไลฟ์ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเราอยากจะไลฟ์วันไหน แต่ถ้า TikTok มี TikTok ด้วยนะ โรงกลึงช่างเตี้ยค่ะ แอร์บัสพ่นยาโรงกลึงช่างเตี้ย จะไลฟ์วันพฤหัสกับวันศุกร์ แต่มันไม่มีให้ดูย้อนหลังค่ะลูกค้า ต้องดูสดอย่างเดียว แต่ YouTube เนี่ยมีดูย้อนหลัง Facebook ก็มีดูย้อนหลัง โอเค ฝากเทรลเลอร์ด้วยนะคะ มีตัดหญ้าด้วย มีตัดหญ้าลูกค้าซื้อมาจากร้านอื่นมาให้เราแปลง เป็นตัวนู่น โอเค แล้วก็จะมีถังไฟเบอร์รอขึ้นนะคะ แล้วก็มีโครงเบนซินก็รอขึ้นอยู่ฝั่งนู้น ตัวนี้ก็เป็นตัว พี ที โอ ปั่น ขายหลายอย่างมากๆค่ะ แต่งานหลักตอนนี้จะเป็นเทรลเลอร์ แล้วก็แอร์บัสพ่นยาค่ะลูกค้า อุ๊ย ตอนนี้คนดู เจ็ดสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เจ็ดสิบสี่ คนแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่วนช่อง ส่วน Facebook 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 คนไม่ค่อยเยอะ น่าจะไปเล่น YouTube กันหรือเปล่า แอร์บัสมันจะมี อ่า สองปากมี สี่ปากมีนะคะ แล้วก็มีพัดลมใหญ่พัดลมกลาง ปั๊มก็จะมีสองขนาด ปั๊มนิ้วครึ่งกับปั๊มนิ้วสองค่ะลูกค้า ค่ะค้ำใหญ่ อันนี้จะเป็นกล่องบันไดซ่อน กล่องบันไดจะอยู่ด้านล่าง ด้านในข้างล่างนะคะ เขาจะซ่อนไว้ข้างล่าง จะไม่เกะกะแบบไม่ต้องให้แบบยกขึ้นด้านหลังก็ได้แบบแล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าอยากได้แบบไหน ตัวนี้สามารถติดเบรกได้ แล้วก็ถ้าเพิ่มป้ายทะเบียนก็แจ้งได้น่าจะเพิ่มมา หมื่นสองพัน นะคะ มินก็ไม่แน่ใจราคา โอเค เดี๋ยวมินจะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูย้อนหลัง อ่า ใน YouTube ตอนนี้คนดู เจ็ดสิบเจ็ด คนแล้ว เอ้ย เจ็ดสิบห้า แล้วก็ Facebook เก้า คน พรุ่งนี้ฝากช่อง TikTok บ้างนะคะ แอร์บัสพ่นยาโรงกลึงช่างเตี้ยค่ะ มิ้นจะไลฟ์ทุกวันพฤหัสศุกร์ค่ะ ต่อไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ